ลูกเอ๋ย แม้คนจะไม่เมตตาเจ้า ยังดูถูกดูแคลน ด้อยคุณค่าในตัวตนของเจ้า ขอให้เจ้าจงมีสติ มีความอดทน และจงรู้เถิดว่า คุณค่าของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย ไม่ได้อยู่ที่ตัวตน ไม่ได้อยู่ที่เงินทอง ไม่ได้อยู่ที่ลาภยศถาบรรดาศักดิ์ แต่อยู่ที่จิตใจ ขอให้เจ้าจงมีจิตใจงดงาม มีความเมตตากรุณา กตัญญูกตเวที รู้คุณและตอบแทนคุณ เจ้าก็มีจิตใจสูง นี่แหละคือ มนุษย์ มนุษย์ ไม่ได้แปลว่า คน มนุษย์แปลว่า ผู้มีจิตใจสูงส่ง ถึงแม้เจ้าเกิดมาในร่างกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่จิตใจเจ้าก็เป็นมนุษย์ เป็นผู้มีจิตใจสูง ต่างจากคนบางคน เกิดมาขออยากอยากสักแต่ว่าคน แต่จิตใจต่ำมีความเห็นแก่ตัว มีความโลภความโกรธความหลง นั่นไม่ใช่มนุษย์ นั่นเป็นอมนุษย์หรือเป็น สัตว์เดรัจฉานที่แท้จริง